หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องเฟื่อนนะคะ ได้คว้ารางวัลภาพยนตร์ไทยยอดนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเวทีรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ท่ามกลางความยินดีของแฟนๆนะคะ และอีกด้านกลับกันก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคะ โดยงานนี้นะคะ นุ๊กธนดลก็ได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า สำหรับพี่ๆที่ยังไม่รู้จักและถามว่าผมเป็นใครมาจากไหนไม่เคยรู้จัก ผมชื่อนุ๊กธนดลครับ เป็นนักร้องบ้านๆตัวเล็กๆคนหนึ่ง ไม่ได้เป็นที่รู้จักมากมายครับ แต่รักและชอบในการแสดง วันนี้ได้โอกาสจากผู้ใหญ่ได้เล่นหนังภาพยนตร์ที่ฉายในโรงภาพยนตร์ ยอมรับครับว่านุกยังเป็นนักแสดงหน้าใหม่มากๆ มันไม่แปลกที่พี่ๆทุกๆคนจะค้านสายตาหรือด่าทอ หรือแม้แต่ล้อเลียนนุกไม่โกรธ ไม่น้อยเนื้อต่ำใจ ไม่น้อยเลยครับ นุกยินดีด้วยซ้ำที่มีพี่ๆที่ยังไม่ได้รู้จักนุกเข้ามาคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ นุกถือว่าเป็นประโยชน์และประสบการณ์ที่จะเป็นบททดสอบให้นุก ว่านุกจะสามารถเดินไปในเส้นทางนี้ได้ไหม นุกอยากให้พี่ๆที่กำลังมีอคติกับตัวนุก หรือมีอคติกับค่ายเพลงเล็กๆของพวกเรา ได้ลองเปิดใจลองเข้าไปดูภาพยนตร์ปราณีของพวกเราดูก่อนนะครับ สุดท้ายถ้าไม่ดีหรือมีข้อบกพร่องตรงไหน คอมเมนต์ติได้เลยครับ นุกและทีมงานพร้อมจะแก้ไข โดยไม่มีคำแก้ตัวใดๆ หนังกินอายุ เก้าสิบ นุกคิดว่ามันจะทำให้พี่ๆทุกๆคนคิดถึงในช่วงยุคนั้น และอาจจะทำให้ทุกๆคนมีความสุขไม่น้อยก็มากครับ แฮชแท็ก ลองเปิดใจให้กับน้องชายคนนี้สักครั้งนะครับ ฝากด้วยนะครับ เจ็ด กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ ใครที่ยังไม่รู้จักนะคะ ลองเปิดใจทำความรู้จักนุ๊กธนดล รวมทั้งปายปายโอริโอ หรือแม้แต่บ้านสิงห์น้องๆทุกคนน่ารักมากๆนะคะ ยังไงวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ ฝากภาพยนตร์เรื่องปาณีด้วยนะ